ได้นะครับ step ของการนวดไม่ขาดตกบกพร่องไม่ขาดไม่เกินนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับการเข้ามาพัฒนา
ในส่วนตัวผมไม่เคยนวดหน้าเนาะมือนุ่มมากเนาะแล้วรู้สึกว่าทำให้เกิดอาการผ่อนคลายเป็นอย่างดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นะคะ ขออนุญาตตำแหน่งทางวิชาการโยนลงนะคะ ขออนุญาตเรียกท่านอาจารย์นะคะสองท่านนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ก็อาจารย์เพิ่ง ทดสอบการนวดหน้า
นวดหน้า
แบบเดรนน้ำเหลืองนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องถามความรู้สึกอาจารย์เป็นไงบ้างคะ
ก็ สดชื่นนะ สดชื่นปะ
หลับเลย
หลับเลย <laughs> ก็ถือว่า น้องเขาค่อนข้างมีพัฒนาการเยอะนะครับ เพราะว่าผมมารับ การทดสอบตรงนี้ก็รู้เลยว่า ใช้ได้นะครับ step ของการนวดหรือว่าแม้กระทั่งขั้นตอนเนี่ย ไม่ขาดตกบกพร่องไม่ขาดไม่เกินนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับการเข้ามาพัฒนา วิชาชีพตรงนี้นะครับอาจารย์
อือฮึ เป็นไงบ้างคะ
ในส่วนตัวผมไม่เคยนวดหน้าเนาะ
ค่ะ
ก็เพิ่งมาทดสอบมา
ค่ะ
การนวดหน้าแบบเดรนน้ำเหลืองใช่ไหมครับก็ไม่รู้ว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นนวดแบบกระชับหน้า
จะเป็นลักษณะแบบไหนแต่ว่า ใช่เป็นกระชับหน้าแต่มีความรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็เหมือนได้ผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะ
ผมมีในส่วนความรู้สึกส่วนตัวผมชอบอยู่หลายๆจุดนะครับจุดแรกก็คือชอบเพลง นะทำให้รู้สึกว่า มันเป็นการผ่อนคลายเหมือนกับทำสมาธิ
อืมฮึ
ไปในตัวเนาะแล้วก็ได้ในส่วนของ
อืมฮึ
เจ้าหน้าที่ที่มานวดหน้านะครับแล้วก็มือนุ่มมากเนาะแล้วรู้สึกว่าทำให้เกิดอาการผ่อนคลายเป็นอย่างดีแล้ว ในส่วนของกระบวนการก็คือมี เรียกว่ามีกลิ่นอโรมาอยู่หลายกลิ่นเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมา แล้วก็มีการใช้อุปกรณ์ที่
กัวซา
ทำให้รู้สึกว่ามีการ เรียกว่า ทำให้ มีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการไล่ในส่วนของกล้ามเนื้อแล้วก็ในส่วนต่างๆของใบหน้านะครับจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายนะครับจากบนลงล่างอย่างนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็มีการใช้ เรียกว่าครีมต่างๆนะฮะซึ่งยังไม่ได้รู้รายละเอียดว่าครีมแต่ละอย่างนั้น
อือฮึ คืออะไร
มี
อ่าฮะ
ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรแต่ว่า
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่ามีกลิ่นที่ดีแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็เลยทำให้ตลอดระยะเวลาการนวดนั้นก็ได้ผ่อนคลายไปโดยปริยายนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการ เหมือนกับมีการมาร์กหน้าเนาะด้วย วัสดุมาร์กหน้าที่เย็นๆนะครับ
อือฮึ
ประมาณสัก 3-5 นาทีได้มั้งครับนะก็ทำให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีการนวดปิดท้ายนะครับ ก็ทำให้ความรู้สึกในการนวดหน้าแบบเดรน
น้ำเหลือง
เรียกว่าน้ำเหลืองครั้งแรกของผมก็ได้ความรู้สึกประทับใจ แล้วก็เหมือนกับได้ทำสมาธิยาวๆไปในตัวนะก็ต้องขอบคุณคุณนุ้ยนะครับ แล้วก็ที่ให้การสนับสนุน น้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งจะกลายเป็นการยกระดับเรียกว่า reskill แล้วก็ upskill ในเรื่องของวิชาชีพการนวดหน้าให้มีมาตรฐาน
อือฮึ
แล้วก็สามารถที่จะเป็น
วิชาเสริมอาชีพ
เรียกว่าวิ ชาชีพเสริมอาชีพ
อือฮึ
ต่อไปในอนาคตได้นะก็เป็นกำลังใจให้คุณนุ้ยเสมอนะครับเป็นผู้หญิงที่มีพลังเยอะแยะมากมาย
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็คิดสร้างสรรค์ตลอดเวลานะก็สู้ๆนะครับขอบคุณมากครับวันนี้นะฮะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะก็จบไปแล้วกับ การต้องบอกประสบการณ์ครั้งแรกกับการนวดหน้าแบบเดรนน้ำเหลืองนะคะกับสองสุภาพบุรุษนะคะซึ่งเป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะรู้สึกติดใจแล้วนะคะ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าบางทีอาจจะบางอย่างที่ นี่มีรูปแบบการสอนเนาะอาจจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างใหม่นะคะกับเชียงรายนิดนึงแต่ว่าเราจะบอกว่า มันเป็นอะไรที่สามารถจะเป็นความรู้แบบ timeless เนาะใช้ได้ทั่วโลกแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปนะคะดังนั้นเนี่ย คีย์สำคัญของโรงเรียนของเรานะคะก็คือเราต้องการพัฒนาทุนมนุษย์ในจังหวัดเชียงรายนะคะให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะคะยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ถ้าสามารถอะไรให้เราช่วยเหลือดูแลไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่ารับเทรนอย่างมีคุณภาพนะคะเรากำลังขอ ISO 9001:2015 อยู่นะคะซึ่งจะเป็นระบบควบคุมคุณภาพนะคะให้โรงเรียนเรามีมาตรฐานสู่สากลนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ